สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ๊กระสือ กับเซต perk และ add-on สายท้ายเกม โดยสลับ perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยสลับ add-on แรกนะครับก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้าเปื้อเปื้อน โดย add-on นี้เมื่อเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องถูกซ่อมเสร็จแล้ว ผู้รอดชีวิตทุกคนก็จะติดสถานะติดเชื้อขั้นแรก จากนั้นก็จะทำให้ลานเรืองแสงที่อยู่ใน map ค่อยๆหายไป และการแปลงร่างของเราก็จะไม่ทำให้เกิดลานเรืองแสงขึ้นมาอีกสำหรับ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นซากของลอเรนซ่า โดย add-on นี้เมื่อผู้รอดชีวิตติดเชื้อขั้นแรก ก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตติดสถานะตาบอด และหากติดเชื้อขั้นสองก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตติดสถานะถูกกีดขวาง สี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ perk นะครับ perk แรกก็จะเป็นจดจำค่า โดย perk นี้เมื่อเราโจมตีผู้รอดชีวิตที่เป็นเป้าหมายเราก็จะได้รับโทเค็นมาหนึ่งโทเค็น โดยจะเก็บได้สูงสุดห้าโทเค็น ซึ่งแต่ละโทเค็นก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตเปิดประตูช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า perk นี้จะไม่มีผลสำหรับคนที่เป็นเป้าหมายของเรา สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นไร้ทางออก โดย perk นี้หลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอเป็นครั้งแรก แล้วก็จะได้รับโทเค็นมาหนึ่งโทเค็น และหากผู้รอดชีวิตไปเปิดสวิตช์ประตู สวิตช์ประตูทางออกขั้นสองฝั่งก็จะโดนกั้นไว้เป็นเวลานาน สิบสอง วินาที แล้วก็จะบวกเพิ่มอีก สิบสอง วินาทีสำหรับแต่ละโทเค็นที่เรามี สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นไม่มีอะไรฟรี โดย perk นี้เมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอเป็นครั้งแรก แล้วก็จะได้รับโทเค็นมาหนึ่งโทเค็น ในเมื่อเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องถูกซ่อมเสร็จแล้ว หน้าต่างกับไม้ก็จะโดนกั้นไว้เป็นเวลานาน สิบหก วินาที ต่อหนึ่งโทเค็นที่เรามี และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็นความหวาดกลัวติดเชื้อ โดย perk นี้เมื่อเราตีผู้รอดชีวิตที่ล้มลงได้ ผู้รอดชีวิตคนอื่นที่อยู่ในรัศมีความน่ากลัวของเราก็จะกรีดร้อง และเผยตำแหน่งออกมาให้เราเห็นเป็นเวลานาน หก วินาที เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเก็บกันดีกว่า Let's go ถ้าโทปา สอดหัวมัดเป็นโซนฝั่งนี้เลย เดี๋ยวต้องเจอสักคนแหละ อ้าวเอาตัววับ อะไรเนี่ย นี่ไง กลับล่างมาเลย <laughs> ไปไหนข้อเด็ด เล่นจริงดิ แอล ที ตรงนี้ ไม่ไม่โดน <laughs> ตัวมันก็จะเทพเกิน ไอ อะไรจะวืดบ่อยขนาดนั้น <laughs> เริ่มละเริ่มละเริ่มละ <laughs> ไอ้ตีธรรมดาก็ได้ <laughs> ตรงนี้ก็จะฝืนซ่อมไหมเดี๋ยวปล่อยก่อน ไม้หนึ่งแผ่นตรงนี้ โอ้ไม่ได้แฮะ ยากยาก หาไม้ก่อน แล้วก็ ฉีกไหม ต้องฉีกไหม กระโดดมา เมื่อกี้กดผิด <laughs> ไม่ได้กดคลิกซ้ายไปคลิกขวาเฉย เอาพับมา ข้ามมา ขึ้นด้านบน ด้านล่าง โอเค อุ้มมา แล้วก็ไปที่ตรงนั้น โอ้ชักปลั๊กเลย <laughs> ก็ไม่ได้ไล่โหดอะไรขนาดนั้นนะ น้องวีไปไหน คนไป เอาไง โดดจริงเฉย พับมา ข้ามมา กดเข็ม บล็อก มันโจงแจ้งเกิน กดเข็มแบบเนี้ยเอาไม่ใช่เข็มขวด เอา ตัววาร์ปเฉยเลย น่าจะ regroup กันไหมตรงนั้น เดี๋ยวมุดมาดูก่อน เอ้า นี่ไง ต่อยแข้งต่อยขานะคอเด็ด มีโยกหลอกซะด้วย <laughs> ไหน ไม่โดน อ่ะ ตรงนี้มา คนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เดี๋ยวมุดมาดู นี่ไง ติดไปอีกเครื่องแล้ว มุดมา จุดบูน เอ้า อะไรเนี่ย อยู่กันแบบนี้ไม่ได้นะฝืนเกิน <laughs> บูนลบรอยแน่เลย เดี๋ยวพังบูนทิ้งเลย เอ้ย แทงหลัง ถอดหัวดิ <laughs> ตายอยาก <laughs> กดเร็วเกินนะ ตรงนั้นมีคน เอ่อ เมื่อกี้จิวอยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้วล่ะ เครื่องนี้คอเด็ด สปินเนี่ย อ๋อ คนนี้ไม่ใช่คนที่เป็นเหยื่อนี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ คนนี้ไม่ใช่คนที่เป็นบอท <laughs> พูดผิด คนไป เน้นอัดกำแพง โดดมา ไปไหน คู่ดาวการตีนี่มันน้อยเกินไปนะกระสือนะ <laughs> ตีแป๊บๆก็ไล่ต่อได้แล้ว ดีเลยมันคนเยอะกว่านี้ เอาตามตรงเลย จุดบูนกันน่าจะตรงนู้นน่ะ ที่เดิมเลย ตักไม้มา เรายึดไม้ได้นะตรงนี้ <laughs> ไอ้โยกจังเลย <laughs> ขึ้นด้านบน เครื่องเหลือสองเครื่องแล้ว เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ขอแขวนจิวได้ ไม่งั้นแย่แน่ ไม่โดน เฮ้ย ฉีก หลอกมา เออ โดดสักที <laughs> ทับมา ปีนมา ไปไหน หัวลายนี้คิดดีๆนะจิว เอาไงเอาไง ต้องบังคับลายนี้ ลายนี้พอได้อยู่ บังคับเขาฉีก เฮ้ยไม่โดน <laughs> เริ่มแย่ละ เริ่มแย่ละ อะโดด ไม่โดด ควรพังไม้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ฝืนเกิน อะไรฝืนเกินก็อย่าไปทำเลย ฉีกไปไหนแล้วอะ มาทางนี้ บ้านเล็ก บ้านเล็กนี่ก็เป็นอีกที่ที่ไม่ควรตามไหม เดี๋ยวโซนเครื่องก่อน ไล่คนนานเกินไปละ เนี่ยปั่นกันมันเลย มีใครติดเชื้ออยู่ไหม เราต้องไล่วี ง้างมา เอาวีได้ทุกอย่างก็จะสบายขึ้น อยู่ล่าง ไม่พับไม้ คนนี้ไม่ตายยากจำได้อยู่ พังเลย โดดไปก่อน ไปไหน ไปไหน ไปไหนวี ตายอยาก <laughs> เครื่องติดจนได้ <laughs> เสียดายแขวนคนไม่ครบเนี่ย อ้าว ประตูนี้โดดกั้น มุดมาเลย ไปไหนละ ขอเด็ดด้านหน้า ไม้หนึ่งแผ่นตรงนี้พับไปได้นะ เอ้ย ไม่โดน ไปไหน ตรงนี้ได้อยู่ ฉีกไปไหน เอ๊ะ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย เดินตีดีกว่ามั้ง <laughs> แต่วิทย์เลิกกันแล้ว อยู่ประตูอีกฝั่งแน่เลย ต้องรีบไปละ ประตูอยู่ห่างซะด้วยด่านนี้ เอ้ย ตรงนี้กำลังเปิดเลย มานี่เลย ใครอะ คิวเหรอ <laughs> กลับล่างเลย คอเด็ดอีกคนนี้น่าจะเนียนละ ไอ้โยกหลบ <laughs> ไปไหนอย่าฉีกไปไกลนัก <laughs> ประตูนั้น กำลังเปิดเลย ทิ้งก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเอาคนนี้ก่อน คนกำลังเปิดนะ <laughs> เดี๋ยวแย่เอา ไม่ทันหรอก แล้วก็เมาจิวต่อ มา มากลับร่างคน หวังว่าคนนั้นจะไม่มีลุกเองไง ขึ้นด้านบน มีอะไรให้เล่นเนี่ย ไปไหน เฮ้ย กดขวด <laughs> ของเล่นเยอะจริง มานี่มา บ้านเล็กไม้ยังมีอยู่ พับมา จะงกเลย <laughs> ไปไหน ไอ้โดดจริง เอาโดดตามดิ <laughs> มา มา มายอมได้แล้ว <laughs> อย่าฝืนนักเลย แหวกล่างมา <laughs> ดีไซน์ตัวละครสุดจริง <laughs> ใครจะไปคิดว่าจะได้เห็นกระสือแบบนี้ <laughs> อุ้ยทอเกิดนี่เลย โอ้โหด่านเกม <laughs> มาลองดู
มาสิคะ ที่รัก
เดี๋ยวขึ้นมาเช็คระบบนี้ก่อนเลยกัน ไงเสร็จแล้ว แต่เขาชอบเกิดแถวๆนี้ อ่ะดักหน้ามา <laughs> คนนี้ตัวเดียวไอ้ แล้วก็ชิดหลัง พุ่ง ตรงนั้นคนหนึ่งกำลังทำอะไรนะตรงนั้น หลบขอบแมป เอ้ยรู้จะเข้าทางนี้ พับมาไม้ นั่นแหละ น่าจะกดตีธรรมดาไปเลย โอเค ปล่อยก่อน ตอนนี้เขาน่าจะซ่อมเครื่องด้านล่างกันนะ ลงมาเช็คเลย โซนนี้ ไม่มี เฮ้ย รอยใคร เหมือนจะวิ่งมา ขึ้นด้านบนแล้ว อ๋อ นี่ไง ไปไหน อ๋อ เคส มานี่เลย ไม่เห็นหนีหรอก <laughs> คน เอาตรงซะงั้น ว่าจะเลี้ยวหลบ <laughs> เล็งไม้ ไอ้ ง่ามอ่ะ ตัวบ้าเลยตีทะลุไม้ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ ชาลีน่าเอาบล็อกไม่สุด อุ้มเลย น้องวีอยู่ด้านในนะ ในตรงนี้ น่าจะอยู่ดูมุม ลองเล็งปุ๊บโดนไหม เอ้ย เวอร์จัด ข้ามมา แล้วก็ง้างมาเลย เฮ้ยนึกว่าจะพับ ถ้าพับรอดนะ เอาไง ตายาก อ่ะ ตีไปก่อน อ่ะเมื่อกี้ตัวละครร้องแล้วเว้ย เฮ้ย เห็นนะเอด้า เอด้าวอง คนไป โอเค พังไปก่อนเลย เน้นแพร่เชื้อให้เขาก่อนตอนนี้ ใครเนี่ย แบบนี้น่าจะตีตีโอ้ชื่อชัดขนาดนี้ ตีสี่อยู่แล้วนี่ <laughs> ตีสี่คนไทย เอด้าอยู่ด้านหลังนี้อยู่ ตัวนี้พังไปเลยก็ได้ มีคนกำลังมาช่วยไหม ไม่มี ตรงนี้ก็พังไปเลย ต้องเล่นตรงเนี้ย ทิ้งไปเอด้าก็ช่วย มาตรงนี้ ดึงไหม ตีไปก่อน แล้วก็ ถอดมาหาเอด้าเลย รอบนี้นี่พุ่งยากเลย ที่จริง <laughs> วิ่งข้ามมา ไปไหน โอ้โห ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย กดทันไง <laughs> นึกว่าไม่ทันเมื่อกี้ ข้ามมา <laughs> ไม่ทันหรอก <laughs> ตัวนี้พังไปเลยไม้ คานไปไหนเร็วจัง ไม่เข้าไม้อะ <laughs> ห้องนี้นี่โดนขังอะ อู้เหลือสองเครื่องแล้ว จากห้องขังกลายเป็นไม่ขังอะ <laughs> แต่เขาปั่นตรงนี้ออกอะ คนเจ็บ มันก็ดักเข้ามาในนี้ มีของเล่นไหม ไม่มี โหสองเสาเลยตรงนี้ ทำไมเสาเกิดใกล้จังไงสองเสาเลยตรงเนี้ย โซนสบายเลยนะ โซนดีไหม เอ้ามันดึงกันเร็วแบบนี้ ก็จัดเลยดิ คนนี้ทำได้ พับไปไหมไม่พับ มั่นใจตัวเองสูง ก่อนอื่นเลยเอาชาลีน่า เอด้าแลดูจะมีแทงหลังเพราะงั้นปล่อยไปก่อน หรือว่าอุ้มเลยอ่ะอุ้มเลย แทงหลังมา เอ้ยเราไม่มีหลังเรามีแต่ปอดกับไส้ แล้วก็หัวใจ ร่างนี้เราไม่มีหลังแล้ว <laughs> ลืมไป ง่ามอ่ะ แทงหลังไม่ได้ใช้มีเหมือนไม่มี <laughs> ฉีกไปได้ไม่ไกลมาก ล้มแล้ว <laughs> ตัวมันไล่เร็วเกิน เสียงใครมา เอาแต่ยาก แต่เราตีวืด อ๋อคนนี้ไม่ได้ติดไอ้นี่นี่ตีเลย <laughs> ต้องเอาเอด้าให้ตายอะ ห่วงคงห่วงเครื่องอะไรก็ไม่มีด้วยตอนนี้ ด้านล่างชาลีน่า เอาคนนี้ก็ได้ถ้างั้น ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ <laughs> ไหนๆก็เจอเขาแล้ว เอาคนนี้ก็ได้ <laughs> ตายักษ์ เอด้าด้านบน ชาลีน่ายังอยู่ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ คือเพื่อนก่อน มันจะไม่ได้ใช้ perk แบบนี้ไม่ได้สิ เอ้าเอด้า ถามจริง เอาเอด้าก่อน แล้วก็ถอดหัวมา ขอแค่เอด้าตายก็พอละ ตายอยาก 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 <laughs> กว่าจะกด <laughs> อ่า อุ้มเลย เหมือนจะมาดึงกันแล้วนะ แต่ว่าคนอยู่ไหนอ่ะติดเล่นก่อนนะ อ่าไล่คนนี้นานๆเลยอ่ะ เนี่ย อ่า ชาลิน่ากลับไปซ้ำเครื่องแล้ว อ่ะไล่แบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้ perk ไม่ใช่อะไรเสียดาย <laughs> ไม่ได้ขยันเล่นขนาดนั้น เสียงก็ไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> มา ซ่อมไม่เสร็จสักทีเครื่องนี้ อ่ะโอเค จบเกมดีกว่านะ <laughs> เริ่มขี้เกียจแล้ว ไม่ใช่อะไร ไม่งั้นก็แต่มีทั้งวันไง เอ้าติดแล้วอ่ะเครื่อง กว่าจะติด โอ้โห อ่ะ ไป